You Merry Christmas Hello everyone for watching thank you so much welcome to my house ลุงเดือน thank you ขอบคุณทุกไลค์ทุก love เด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆว่าแต่อาบน้ำมาใหม่ ผมยังเปียกอยู่เลยพี่น้องเลยอาบน้ำไหมอาบน้ำไหมมันร้อนอากาศร้อนได้อาบน้ำ <coughs> อาบน้ำจักหน่อยจะได้ผ่อนคลายตกหลุมสวัสดีค่ะพี่น้องที่แวะมาเยี่ยมชมทักทายให้กำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องที่แวะมาเยี่ยมชมทักทายให้กำลังใจค่ะขอบคุณเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกไลค์ทุก love โหลดอันไหนเนาะนี่ สวัสดีค่ะสามล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องโอ้ยเนาะขอบคุณทั้งสามล้านดวงใจเด้อพี่น้องอืมดูต่อไปว่ามาเดี๋ยวอยู่จักอันเดี๋ยวอยู่สามอันโอ้ขอบคุณหกล้านดวงใจเด้อพี่น้องอืมสี่ล้านดวงใจพี่น้องขอบคุณหลายๆ